เดี๋ยวนี้เป็นเซตแรกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีถ่ายอีก2เซตด้วยกันนะครับเพราะวันนี้แขกผู้มีเกียรติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับพี่อ๋อเชิญครับ อ่ะน้องๆเชิญน้องๆด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ได้นะครับน้องๆนะฮะเชิญน้องๆนะครับอันนี้ไม่น้องนะ
น้องๆนะคะ เรียนเชิญพี่อนุพันธ์
พี่นุพันธ์ด้านหน้าครับอันนี้ไม่น้องแต่ด้านหน้าได้
เรียกน้องๆเรียนเชิญนะ
เชิญนะครับน้อง
น้องๆเชิญด้านหน้าเลยค่ะ มีแถวที่3ได้ไหม
ๆน้องๆพี่เวสป้าลงก่อนเลย
แถวที่3ได้ไหม
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับผมของที่ระลึกนะฮะจากสปอนเซอร์ของเรานะครับผมอยู่บริเวณเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับ และนี่คือตัวแทน
เซตที่ 2นะ
เซตที่2นะนี่คือตัวแทนดีๆนะครับผมที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะให้กับทั้งเยาวชนทั้งบุคคลทั่วไปในสังคมไทยของเรานะฮะ เอาละครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ เรามีการถ่ายรูปเซตที่3ด้วย
ใช่แล้วขอบคุณมากนะเดี๋ยวเซตที่ 3นะขออนุญาตนะครับน้องทัพทีมนะครับน้องณัฐรัตน์นะฮะน้องใบเตยนะฮะน้องแกงส้มนะครับแล้วก็พี่อีทนะครับผมเรียนเชิญนะครับน้องทัพทีมน้องทัพทีมนะครับน้องณัฐรัตน์นะครับน้องใบเตยนะครับน้องแกงส้มนะฮะแล้วก็พี่อีทนะครับนะเชิญถ่ายภาพกับสื่อมวลชนตรงนี้นิดนึงนะฮะ
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีการโชว์จาก
พี่แหม่มปานามา
ถูกต้องนะครับ
นะคะซึ่งเป็นอัลบั้มชุดล่าสุดด้วยนะคะของพี่แหม่มปานามานะจ๊ะ
ใช่เลยนะครับผมนะโอกาสนี้นะครับ สำหรับ
เดี๋ยวเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณ
มา น้องทัพทีมนะครับ
น้องทับทิมน้องณัฐรัตน์นะคะใบเตยน้องแกงส้มและก็พี่อีทค่ะ
ครับผมเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะฮะ เชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับ โอ้ พี่ลุลาอีกคนหนึ่งด้วยนะครับพี่ลุลานะฮะ พี่ลุลายังอยู่เนาะนะครับ เรียนเชิญพี่ลุลาด้วยนะฮะ อยู่ในกลุ่มศิลปินดารานักแสดงนะครับพี่ลุลานะฮะเรียนเชิญด้วยนะครับพี่ลุลาของเรานะฮะ พี่ลุลาอยู่ซะ เปรียบเทียบเลยพี่เอ็มด้วยนะเชิญพี่เอ็มด้วยนะครับ เหล่าบรรดาแฟนๆที่วันนี้มาร่วมงานนะครับแล้วก็เหล่าบรรดาสื่อมวลชนนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมีโชว์ปิดท้ายนะฮะจากพี่แหม่มปานามานะฮะ
เรียนเชิญพี่ยิ่งยงด้วยนะคะ พี่ยิ่งยงค่ะเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะคะ
พี่ยุ่งยงด้วยนะครับ พี่ยุ่งยงนะฮะพี่ป๊อปน้องป๊อปแล้วก็น้องน้ำตาลด้วยนะฮะ
เรียนเชิญบนเวทีด้วยนะคะ
เชิญพี่ยุ่งยงครับประกบเอ็มเลยฮะเชิญประกบเอ็มเลยฮะพี่ยิ่งยง
อ๋อมีรูปมุมของตัวเองด้วย
เชิญเลยฮะ
อ่า
และนี่คือรางวัลนะสำหรับการกำลังสนับสนุนอันแข็งแกร่งของเรานะครับ
และก็เรียนเชิญท่านประธานนะคะ แพทย์หญิงสมศรีนะคะ กับพี่ ชายสุดหล่อ <laughs> พี่ชายสุดหล่ออาจารย์อนุพันธ์ด้วยนะคะมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ขอเรียนเชิญนะฮะ ในปีนี้นะครับปีที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ ในปีหน้านะฮะเราจะมีเหล่าบรรดาศิลปินนะครับดาราสื่อสารมวลชนนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนมาเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะให้กับเหล่าบรรดาเยาวชนและก็คนในสังคมนะฮะต่อไปนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีโชว์ปิดท้ายนะครับจากพี่แหม่มปานามาด้วยนะฮะมีซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ เรียบร้อยนะครับได้ภาพผมเรียบร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ยิ่งยงมากนะคะขอบคุณน้องเอ็ม
ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณพี่อีทด้วยนะฮะ
ขอบคุณพี่อีทด้วยชอบกางเกงพี่อีทมาก
กางเก งเดี๋ยวซื้อต่อ <laughs> นะครับนี่คือนะฮะ
นี่ขนาดพี่อีทกับพี่ยิ่งยงเปลี่ยนชุดกันถ้าเสื้อด้านบนกับกางเกงด้านล่าง
<laughs> ได้เลย
หล่อเลย
<laughs> ครับผมนะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับตอนนี้นะเรามาถึงช่วงท้ายแล้วล่ะ